รอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูปาสอนภาษาไทยป .5 อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปลาจะมาอธิบาย ความรู้วิชาภาษาไทย เรื่องอะไรนั้น ครูปายังไม่บอกเด็กๆนะคะ แต่วันนี้ครูปาจะมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนเล่นนะคะ ชื่อเกมว่า เปิดตา หาคำนั่นเองนะคะ เกมนี้จะสนุกสนานมากแค่ไหน และจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิชาภาษาไทยในวันนี้ของเราอย่างไร เพราะฉะนั้นแล้วไปติดตามชมกันเลยค่ะ ไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลย เกมเปิดตาหาคำ เกมนี้จะมีกติกาการเล่นเป็นอย่างไร นักเรียนไปฟังกติกาพร้อมๆกันเลยนะคะ กติกาเกมเปิดตาหาคำ 1. นักเรียนดูภาพดวงตาจำนวน 10 ภาพ 2. ครูเปิดคำที่อยู่ใต้ภาพดวงตาทีละภาพ และ 3. นักเรียนหาคำที่ใช้บอกเวลา และบอกตำแหน่ง คราวนี้เด็กๆก็ฟังกติกาครบทั้งหมด 3 ข้อแล้วนะคะ เราไปดูภาพดวงตาจำนวน 10 ภาพ แล้วเด็กๆช่วยครูปาหาคำที่บอกเวลาและบอกตำแหน่งด้วยนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และนี่ก็คือภาพดวงตา 10 ภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไปทีละภาพพร้อมๆกันนะคะ เปิดค่ะ คำแรกคือคำว่า เช้า แผ่นต่อไปคำว่า เร็ว แผ่นต่อไปค่ะคำว่า บน แผ่นต่อไปคำว่า วิ่ง แผ่นต่อไปคำว่า กลางวัน แผ่นต่อไป แถวล่างแล้วนะคะคำว่า กิน ต่อไปคำว่า ใต้ ต่อไปคำว่า พี่ ต่อไป เกือบคำสุดท้ายแล้วนะคะคำว่า เด็ก และแผ่นสุดท้าย เปิดเลยค่ะคำว่า ซ้าย นั่นเองค่ะ คราวนี้เด็กๆก็ช่วยครูปา เปิดภาพดวงตาครบ 10 ภาพแล้วนะคะ เจอคำทั้งหมด 10 คำนะคะ ทีนี้เด็กๆมาช่วยครูปาหาคำที่ใช้บอกเวลาและบอกตำแหน่งกันนะคะ เริ่มค่ะ เอาละค่ะคำแรกนะคะ เช้า เป็นคำที่ใช้บอกเวลานะคะครูปาวงกลมสีแดงเอาไว้ค่ะ คำว่าเร็ว ไม่ใช่นะคะ คำว่าบน ใช่นะคะคำนี้เป็นคำที่ใช้บอกตำแหน่งนะคะ คำว่าวิ่งใช่หรือเปล่าเอ่ย ไม่ใช่นะคะ ต่อไปกลางวัน ใช่นะคะ คำว่ากิน ไม่ใช่นะคะ คำว่าใต้ นะคะใช่เป็นคำที่บอกตำแหน่งนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าพี่ค่ะ ไม่ใช่ คำว่าเด็ก ก็ไม่ใช่นะคะ และคำสุดท้ายคำว่าซ้าย ใช่นะคะคำว่าซ้ายเป็นคำที่ใช้บอกตำแหน่งเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นแล้วรวมคำที่ใช้บอกตำแหน่งและบอกเวลามีทั้งหมด5คำนั่นเองค่ะ ทีนี้ เราไปฟังกันต่อเลยนะคะว่าเกมนี้ มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้อย่างไรไปดูกันต่อเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเกมเปิดตาหาคำคราวนี้เด็กๆก็จะได้สังเกตคำที่พวกเราหามาก็คือคำที่ใช้บอกเวลา และคำที่ใช้บอกตำแหน่ง หรือสถานที่นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะไปพบกับเรื่องที่เราจะไปเรียนกันในวันนี้ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของ คำวิเศษนั่นเองนะคะแต่คำวิเศษที่นักเรียนจะต้องเรียนนั้นมีหลายเรื่องมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ครูปาจะมาอธิบายคำวิเศษเฉพาะ2เรื่องเท่านั้นค่ะ แต่2เรื่องนี้คือเรื่องอะไรนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรื่อง กาลวิเศษและสถานวิเศษ นี่คือหัวข้อหลักที่เราจะเรียนกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ
คราวนี้นักเรียนก็ได้ทราบหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมปริ้นใบความรู้เรื่องกาลวิเศษและสถานวิเศษออกมาเพื่อฟังประกอบการอธิบายในคลิปวิดีโอของครูปาด้วยนะคะ เราไปดูตัวอย่างใบความรู้ของครั้งนี้กันเลยค่ะ
นี่คือตัวอย่างใบความรู้ เรื่อง คำวิเศษ กาลวิเศษและสถานวิเศษ ที่นักเรียนจะต้องปริ้นออกมาเพื่อดูข้อมูลความรู้เพิ่มเติมนะคะ เอาละค่ะ เรื่องแรกเรามาเริ่มฟังคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ กาลวิเศษ ไปดูข้อมูลเกี่ยวกับความหมาย ตัวอย่างคำและตัวอย่างประโยคพร้อมๆกันเลยนะคะ
เรื่องกาลวิเศษ ความหมายของกาลวิเศษ คำนี้ อ่านว่า กาลละวิเศษ หมายถึง คำวิเศษที่ใช้บอกเวลาเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เช่นคำว่า เช้า สาย บ่าย เย็น กลางวัน กลางคืน ก่อน หลัง วันนี้ พรุ่งนี้ ทีนี้เด็กๆอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงเรียกว่ากาลวิเศษใช่ไหมคะ เนื่องจากคำนี้มาจากคำว่า กาลเวลานั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างประโยคที่มีคำกาลวิเศษใช้ขยายคำต่างๆนะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคพร้อมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกกันนะคะ พ่อกินข้าวกลางวัน คราวนี้เด็กๆลองช่วยครูปาหาคำกาลวิเศษสิคะ คือคำว่า กลางวัน ใช่แล้วค่ะ คำว่า กลางวัน เป็นคำกาลวิเศษที่ใช้ขยายคำว่ากิน หมายถึง พ่อ กิน กินตอนไหน กินตอนกลางวัน กินข้าวตอนกลางวันนั่นเองค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไป 2 พี่ตื่นสาย ประโยคนี้ สาย เป็น คำกาลวิเศษที่ใช้ขยายคำว่า ตื่น หมายถึง พี่ตื่นตอนสายนั่นเองค่ะ ข้อ 3 เริ่มทำเร็วขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ประโยคนี้ เขามาเข้าแถวก่อนคุณ คำกาลวิเศษ คือคำว่า ก่อน นะคะคำนี้ เป็น คำกาลวิเศษที่ใช้ขยายคำว่า เข้าแถว หมายถึง คนนี้มาเข้าแถว ก่อนอีกคนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคำนี้ไม่มีคำว่าก่อน เราก็อาจจะได้ประโยคที่ไม่สมบูรณ์นะคะ 4. หัวหน้ามีประชุมบ่าย คำกาลวิเศษคือคำว่า บ่าย บ่ายเป็นคำกาลวิเศษที่ใช้ขยายคำว่า ประชุม ซึ่งประโยคนี้ใช้ขยายคำว่าประชุมแล้วทำให้เรารู้ว่า ประชุมช่วงเวลาบ่ายนั่นเองค่ะ 5. พรุ่งนี้เรียนวิชาภาษาไทย ประโยคนี้ หาคำกาลวิเศษเจอหรือเปล่าคะใช่แล้วค่ะ คือคำว่า พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นคำกาลวิเศษที่ใช้ขยายคำว่า เรียนนะคะ หมายถึง บ่งบอกให้เรารู้ว่า เรียนวิชาภาษาไทย ในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลเรื่องของกาลวิเศษ คราวนี้เด็กๆก็จะได้ทำความเข้าใจและรู้จักกาลวิเศษมากยิ่งขึ้น ต่อไปเราจะไปฟังข้อมูลความรู้เรื่องของสถานวิเศษ แต่ครูปาจะให้เด็กๆพักสายตาเป็นเวลา 15 วินาที แบบที่เราเคยทำกัน เพื่อให้สายตาของเด็กๆนะคะ ได้มีช่วงเวลาในการพักดูข้อมูลต่างๆ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปฟังคำอธิบายพร้อมกัน ไปพักสายตา 15 วินาทีกันค่ะ
ครูปาให้เด็กๆพักสายตา 15 วินาทีค่ะ พร้อมไปฟังข้อมูลกันต่อหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเปิดตาค่ะ
เอาละค่ะ เราก็พักสายตากันไปครบ 15 วินาทีแล้วนะคะ คราวนี้เราไปพบกับข้อมูลเรื่องสถานวิเศษ มีข้อมูลทั้งเรื่องของความหมาย ตัวอย่างคำ และตัวอย่างประโยคที่มีคำสถานวิเศษด้วยนะคะ นักเรียนลองสังเกตดีๆ ว่าสถานวิเศษแตกต่างจากกาลวิเศษอย่างไร เพราะฉะนั้นไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรื่องสถานวิเศษ ความหมายของสถานวิเศษ คำนี้นะคะ อ่านว่า สถานวิเศษ หมายถึงคำวิเศษที่ใช้บอกตำแหน่งของสถานที่ หรือบอกระยะทาง เช่นคำว่า บน ล่าง เหนือ ใต้ ใกล้ ไกล ซ้าย ขวา ด้านนอก ด้านใน คำเหล่านี้นะคะจัดอยู่ในสถานวิเศษ เนื่องจากเป็นคำที่ใช้บอกตำแหน่งและสถานที่นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างประโยคที่มีคำสถานวิเศษใช้ขยายคำต่างๆ 1. ประโยค นกเกาะบนกิ่งไม้ นักเรียนหาคำสถานวิเศษเจอไหมคะ คือคำว่า บน นะคะ บน เป็นคำสถานวิเศษที่ใช้ขยายคำว่า เกาะ เนื่องจากทำให้เรารู้ว่านกตัวนี้เกาะอยู่ข้างบนของกิ่งไม้นั่นเองค่ะ 2. ปากกาตกอยู่ใต้โต๊ะ คำสถานวิเศษ ก็คือคำว่า ใต้ เพราะฉะนั้น ใต้ เป็นคำสถานวิเศษที่ใช้ขยายคำว่า ตก จะทำให้เรารู้ว่าปากกา ตกอยู่ตรงไหนของโต๊ะนั่นเอง ก็คือตกอยู่ใต้โต๊ะนะคะ 3. มานิดยืนใกล้มานี คำสถานวิเศษในประโยคนี้ก็คือคำว่า ใกล้ เพราะฉะนั้นคำว่า ใกล้ เป็นคำสถานวิเศษที่ใช้ขยายคำว่า ยืน หมายถึง ยืนใกล้กันนั่นเองค่ะ 4. มือซ้ายเธอบวมมาก คำสถานวิเศษก็คือคำว่า ซ้าย เพราะฉะนั้นคำว่า ซ้าย เป็นคำสถานวิเศษที่ใช้ขยายคำว่า มือ เพื่อบ่งบอกให้เรารู้ว่า มือข้างไหนที่บวม ก็คือมือข้างซ้ายนั่นเองค่ะ 5. สุดท้ายแล้วนะคะ ประตูด้านในชำรุด ในประโยคนี้คำสถานวิเศษคือคำว่า ด้านใน เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคำว่า ด้านใน เป็นคำสถานวิเศษที่ใช้ขยายคำว่า ประตู เพื่อให้เรารู้ว่า ประตูด้านไหนที่ชำรุด ก็คือ ประตูด้านในนั่นเองค่ะ
คราวนี้เด็กๆก็ได้ฟังข้อมูลความรู้ไปครบ 2 เรื่องแล้วนะคะ ทีนี้ครูปาจะนำเข้าสู่ช่วงต่อไปของคลิปนี้กันเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็คือช่วงสรุปความรู้ที่ได้รับในวันนี้ และช่วงการบ้านสานต่อความรู้ เพื่อให้นักเรียนได้ฟังข้อมูลความรู้ และได้ดูตัวอย่างใบกิจกรรม เพราะฉะนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงสรุปความรู้ที่ได้รับในวันนี้ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนคลิปนี้แล้วนะคะ จะได้รับความรู้ดังนี้ค่ะ 1. ความหมายของกาลวิเศษและสถานวิเศษ และ 2. ตัวอย่างประโยคที่มีกาลวิเศษและสถานวิเศษ ขยายคำต่างๆ ช่วงการบ้านสานต่อความรู้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักเรียนรอคอยกันอยู่ใช่ไหมคะ เพราะครูปาจะมาอธิบายการทำใบกิจกรรม เรื่องดูให้ดีมีคำวิเศษ มาให้นักเรียนฟังนะคะ คราวนี้ใบกิจกรรมครูปาจะมีคำสถานวิเศษ และกาลวิเศษ ให้ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านนี้ค่ะ และมีประโยคให้ 10 ข้อ ให้นักเรียนนำคำกาลวิเศษและสถานวิเศษไปเติมในประโยคให้ครบทั้ง 10 ข้อ แต่นักเรียนอย่าลืมดูความเหมาะสมของคำและประโยคกันด้วยนะคะ
สำหรับช่วงนี้นะคะครูปาก็จะยังคงแนะนำให้นักเรียนเหมือนเดิม หากนักเรียนมีข้อสงสัยที่จะต้องการถามครูผู้สอนให้นักเรียนถามได้ใน Google Meet นะคะสำหรับวันนี้ครูปาขอจบคลิปการสอนออนไลน์ เรื่องคำวิเศษ กาลวิเศษ และสถานวิเศษ ไว้เพียงเท่านี้ เด็กๆ อย่าลืมทำใบกิจกรรมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
คลิปการสอนออนไลน์นี้จัดทำขึ้นโดย ครูดลฤดี รีเงิน โรงเรียนผไทอุดมศึกษา